กระท่อมปลายนาเช้านี้ณท้องทุ่งนาพุทธสถานวัดโป่งชัย หมอกลง เป็นบรรยากาศ ที่ดูแล้วเหมือนกับ หน้าหนาวเลย เข้าหน้าหนาวแล้วมั้งใช่หรือเปล่า <laughs> หมอกลงเต็มเลยครับ ด้านไหนนู้นท้องนาเขียวขจี พร้อมด้วยหมอกไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย หมอกลงเต็มพื้นที่แล้วมองไม่เห็นดวงอาทิตย์แล้ว ครับบรรยากาศ เต็มไปด้วยพื้น หมอกเต็มทุ่งนา อันนี้หมอกนะครับไม่ใช่ว่ากล้องมัวนะหมอกลง เห็นภาพไม่ชัดคิดว่ากล้องมัวไม่ใช่เนาะเป็นหมอกลงท้องทุ่งนา ด้านนี้ก็ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมอก มองไม่เห็นยอดเขายอดดอยแล้ว หมอกบังหมดเลยท้องทุ่งนา โอ้เขียวคน <laughs> ครับ แม่เหมียวหลวงปู่กลับมาแล้วโอ้นี่อากาศดีจังเลย หมอกลง ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ศรีสุดามาออดอ้อนตรงนี้แหละออดอ้อนตรงนี้น้องทองขาว บุญทรง บุญทวีบุญชิดบุญชัยบุญชอบบุญทอง บุญชู บุญนำโชคบุญนำชัย ทองขาวทอง หางโมนน้องเงินขาว พรทองแดงอยู่ทางนู้นทางนี้ไก่ทั้งหลาย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เจี๊ยบเจี๊ยบ ไก่เยอะแยะไปหมดแล้ว ควบคุมโดย พ่อไก่สร้อยเพชร <laughs> พ่อไก่สร้อยเพชร คุมแม่ไก่ หกแม่ ตรงนี้หกแม่ ทางนี้แม่อีกแม่ตรงนี้คือ อันนี้เป็น พ่อไก่ตัวหนึ่งไก่พ่อไก่หนุ่มไก่น้อย เป็นเด็กชายไก่ อันนี้อีกหนึ่งตัว ส่วนทางนี้ลูกเกดมณี สี่เจี๊ยบเล่นอยู่ตรงนี้ครับ บรรยากาศอย่างนี้เช้านี้ดีจังเลยครับก็ขอนำภาพความสุขนี้ส่งถึงยัง ทุกคนทุกท่านได้รับดูรับชมกันขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เจ้าเหมียวเหมียวเดี๋ยวนี้ไปพบหมอนะครับ วันนี้ไปพบหมอกันนะครับ รับวัคซีน รับวัคซีนเนาะเนี่ยเนาะ ไปรับวัคซีนกันนะครับเด็กๆทั้งหลายจะได้ปลอดภัย ส่วนเหมียวที่เจ็บป่วย ต้องไปให้หมอดูก่อน ตรวจก่อนว่าได้รับวัคซีนได้ไหม ไอกันก็แค่เจ็บหูเจ็บตาขี้มูกไหล ถ้ารับวัคซีนได้ก็รับวัคซีน ถ้ารับไม่ได้ก็ดูรักษาตามอาการไปก่อนครับ เด็กๆทั้งหลายแข็งแรงก็วิ่งเล่นกันสนุกสนาน ทางโน้นไก่อีกไก่หนึ่งคือเกศดวงฤดีเลี้ยงลูกตรงนี้อีกครับ น้องเล็ก น้องเล็กสีทอง ไม่ใช่สีทอง สีนวล สีนวลอ่อน สีนวลเข้ม อันนี้สีนวลเข้ม สีนวลเข้มปีนต้นไม้กับพี่ทรัพย์ทวีบนนู้น ทรัพย์ทวีสีนวลเข้ม มาด้านนี้สีนวลอ่อนเล่นกับพี่ๆอยู่ตรงนี้ สีนวลอ่อนเล่นกับพี่อยู่ตรงนั้น และน้องสีนิล สีนิลอยู่กับพี่บุญชูตรงนี้ โอ้ น่ารักจังเลย เด็กๆ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ หลวงปู่จะจัดอาหารให้เนาะ เดี๋ยวได้ปู่กลับมาแล้ว เดี๋ยวรับอาหารเช้าเย็นเช้านี้กันนะครับ อาหารเช้า เดี๋ยวปู่เตรียมให้เนาะ เล่นรอตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ